อยากรู้อยากเห็น หรือสนใจใคร่รู้ การสำรวจในต่างประเทศเริ่มพบว่าคุณสมบัติสำคัญประการหนึ่งของผู้บริหารในยุคการเปลี่ยนแปลง คือการมี curiosity อย่างไรก็ดีพอแปลเป็นภาษาไทย คำว่า curiosity สามารถให้ความหมายได้ทั้งในเชิงบวกและเชิงลบ บางตำราคำว่า curiosity จะหมายถึงความอยากรู้อยากเห็น หรือบางแห่งก็ถึงขั้นแปลว่าสอดรู้สอดเห็น ซึ่งในความหมายข้างต้นก็ไม่ใช่ความหมายในเชิงคุณสมบัติที่สำคัญที่ผู้นำควรจะมี เลยขอลองใช้คำว่า สนใจใคร่รู้แทน นอกเหนือจากความสนใจใคร่รู้แล้ว คุณสมบัติที่สำคัญอื่นของผู้นำในยุคของการเปลี่ยนแปลง ยังประกอบด้วยความสามารถในการปรับตัว Adaptability ความคิดสร้างสรรค์ ความอยากรู้ และการทำงานภายใต้ความไม่แน่นอน มีงานศึกษาที่พบว่าผู้นำที่มีความสนใจใคร่รู้ มักจะมีโอกาสเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จ มีการพบว่าความสนใจใคร่รู้ในวงเล็บทั้งของผู้นำและบุคลากรในองค์กร ส่งผลต่อผลการดำเนินงานขององค์กร ซึ่งเชื่อว่าสำหรับหลายๆท่านแล้ว อาจจะไม่เคยคิดมาก่อนว่าความสนใจใคร่รู้จะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ผู้นำและองค์กรประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ดี เมื่อพิจารณาจากความเร็วและรุนแรงของการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ในปัจจุบัน ความสนใจใคร่รู้จะช่วยให้ทั้งผู้นำและพนักงานสามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วขึ้น ถ้าย้อนกลับไปในอดีตจะพบว่าสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรมที่สำคัญของโลกก็ล้วนแล้วแต่เกิดจากความสนใจใคร่รู้ของมนุษย์ทั้งนั้น มีงานศึกษาที่พบว่าเมื่อคนเกิดความสนใจใคร่รู้ จะทำให้บุคคลผู้นั้นคิดได้ลึกซึ้งและมีเหตุผลมากขึ้น พร้อมทั้งสามารถมีคำตอบที่สร้างสรรค์สำหรับปัญหาหรือการตัดสินใจที่เกิดขึ้น ส่วนตัวผู้นำที่สนใจใคร่รู้ยังทำให้พนักงานเกิดความเชื่อถือ ความไว้วางใจ และมีความสัมพันธ์ในการทำงานร่วมกันที่ดี อย่างไรก็ดี ต้องแยกความแตกต่างระหว่างผู้นำที่อยากรู้อยากเห็นกับผู้นำที่สนใจใคร่รู้ให้ออก คำว่า curiosity นั้นพอจะแปลได้ว่าความปรารถนาที่จะรู้ แต่ถ้าเป็นผู้นำที่ปรารถนาอยากรู้เรื่องของลูกน้องหรือบุคคลอื่นตลอดเวลา เป็นผู้นำที่นอกจากสอดรู้สอดเห็น เรื่องของลูกน้องแล้ว ยังมักจะเป็นผู้นำที่มีสไตล์การบริหารที่ชอบลง รายละเอียด ต้องการที่จะรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกน้องทำหรือที่เรียกว่าไมโครแมน แต่ผู้นำที่มีความสนใจใคร่รู้ จะเป็นผู้นำที่มีความปรารถนาอยากจะเรียนรู้ในสิ่งต่างๆ เป็นบุคคลที่มองไปข้างหน้า มองหาไอเดีย ประสบการณ์ โอกาส และวิธีการใหม่ๆ ในการทำงานให้ดีขึ้น ผู้นำที่สนใจใคร่รู้ จะเป็นผู้ที่ชอบเสาะแสวงหาคำตอบต่อคำถาม หรือข้อสงสัยที่เกิดขึ้น จะเป็นผู้ที่รู้จักตั้งคำถามที่เหมาะสม เพื่อกระตุ้นให้เกิดการแสวงหาคำตอบใหม่ๆ ขณะเดียวกันก็เป็นผู้ที่มีจิตใจเปิดกว้าง ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองไม่ทราบ พร้อมและยอมรับต่อความคิดและประสบการณ์ใหม่ๆ เปรียบเสมือนกับโทรศัพท์มือถือ ที่จะต้องมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ความสนใจใคร่รู้ไม่ใช่ทักษะ หรือความสามารถที่จะเกิดขึ้นจากการอบรมหรือการพัฒนาได้ แต่จะเป็นทัศนคติ มุมมอง หรืออุปนิสัยที่มีต่อโลกภายนอก และผู้นำที่มีความสนใจใคร่รู้สูง จะสามารถปลูกฝังทัศนคติและมุมมองในเรื่องดังกล่าวให้กับพนักงานในระดับต่างๆได้ และนำไปสู่การสร้างวัฒนธรรม องค์กรที่มีการเรียนรู้และการแสวงหาในสิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลาสำหรับพนักงานหรือบุคคลทั่วไป ความสนใจใคร่รู้นั้นจะช่วยให้พนักงานมีความสนุกและผูกพันกับการทำงานมากขึ้น มีงานวิจัยที่พบว่าความใคร่รู้ของคนสามารถพยากรณ์ความสำเร็จในการเรียนได้ เมื่อมีความสนใจใคร่รู้ในเรื่องราวใดๆ ก็จะทำให้สามารถจดจำข้อมูลที่เกี่ยวข้องในเรื่องดังกล่าวได้ดีกว่าการเรียนรู้โดยขาดความสนใจใคร่รู้ ยังพบอีกว่าผู้ที่มีความสนใจใคร่รู้จะเป็นผู้ที่เปิดใจ ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นที่แตกต่างจากของตนไม่ตกเป็นเหยื่อของการรับรู้ที่ผิดพลาดต่างๆ และทำให้สามารถหาทางเลือกที่หลากหลายขึ้นสำหรับปัญหาที่เผชิญอยู่ และยังพบว่าความสนใจใคร่รู้ มีความสัมพันธ์กับผลการทำงานที่ดีขึ้นของพนักงานด้วย ความสนใจใคร่รู้ของผู้นำและพนักงานเป็นสิ่งที่ดีและควรสนับสนุนให้เกิดขึ้น จนสามารถกลายเป็นวัฒนธรรม หรือทัศนคติที่สำคัญภายในองค์กร คำถามสำคัญคือ ตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความสนใจใคร่รู้หรือไม่ และส่งเสริมสนับสนุนให้พนักงานของท่านมีความสนใจใคร่รู้ด้วยหรือยัง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากท่านรองศาสตราจารย์ ดร.พสุเดชรินทร์ค่ะ